สวัสดีครับ ผมท็อปจาก Hero Game Shop นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว controller นะครับ ตัวนี้ผมเชื่อว่ายังมีใครอีกหลายคนที่ยังไม่เคยสัมผัสนะครับ หรือว่ายังไม่เคยเห็นเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้าตัวนี้กันนะครับ นี่ครับ ชื่อว่า RetroFlag นะครับ เป็น Handheld Controller นะครับสำหรับ Nintendo Switch โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับตั้งแต่รุ่นกล่องแดงนะครับ ตั้งแต่ V1 V2 นะครับ แล้วก็ตัว OLED นะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องกันนะครับ มาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องรีวิวกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวดูรอบกล่องก่อนเนาะ รอบกล่อง ดูด้านหลังกล่อง มีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ Plug and Play ก็คือเสียบแล้วเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ support ทั้งตัว OLED ตัวธรรมดาแล้วก็ตัว OLED นะครับ ตัวธรรมดากล่องแดงนะครับ V1 V2 นะครับ OLED แล้วก็ตัว OLED ด้วยนะครับ support หมดเลย แล้วก็มี Hall Sensor Joystick นะครับ อันนี้เขาเคลมว่าจอยไม่มี dead zone แล้วก็ไม่ drift ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูระยะยาวว่ามันจะเป็นยังไงต้องดูอีกทีนะครับ ระยะยาวว่ามันจะไม่ drift ตามที่เขาบอกไหมนะครับ Motion มี motion control นะครับ แล้วก็มี vibration function ระบบสั่น มีระบบสั่นให้นะครับ motion control ก็เดี๋ยวเล่นพวกเกม gyro ที่ใช้ gyro ครับ แล้วก็ turbo นะครับ มีฟังก์ชัน turbo แล้วก็มี button swap นะครับ สลับปุ่ม เดี๋ยวนี้เราไปลงลึกอีกทีว่ามันใช้งานยังไงเนาะ ฟังก์ชันพวกนี้นะครับ มี PD Fast Charger Compatibility นะครับ อันนี้ก็คือมี Fast Charge ให้นะครับ ปกติพวก Joy Handheld พวก Controller Handheld พวกนี้มันไม่ค่อยมี Fast Charge ให้นะ อันนี้มีให้นะครับ เสียบไปเล่นไปได้เลยนะครับ สบายเลยนะครับ มันชาร์จไวนะครับ ชาร์จไว น่าจะชาร์จไวเลย เพราะเป็น fast charge นะครับ อันนี้เรามาแกะกล่องกัน เปิดดูซิข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ของเยอะไหมตัว controller นะครับ อ๋อ มีแค่นี้ใช่ไหม <laughs> ก็อันนี้ manual นะครับ manual คู่มือการใช้งานนะครับ ไม่มีอะไร มีแค่นี้ เรามาดูที่ตัว controller เราดีกว่านะครับ แกะก่อน ตัวนี้นะครับ สัมผัสโอเคเลยนะครับ วัสดุ ดีเลยนะ สวยนะ มันประมาณ สีสันนี่ผมว่าเหมือนทำเหมือน GameCube เลย เครื่อง GameCube อ่ะ ใครรู้จักบ้างเนี่ย น่าจะทันหมดนะ GameCube ของ Nintendo เหมือนกันครับ นี่ปุ่มกดมันจะสัมผัสมันจะเป็นสวิตช์แบบเหมือน blue switch อะครับ ของคีย์บอร์ดอะ กดแล้วมัน clicky clicky นิดนึงครับ เสียงจะดังเหมือน2จังหวะครับ เสียงมันเลยดัง กดมันครับ แบบนี้กดมันเลยนะครับ แต่ระวังกลางคืนถ้าเล่นอยู่กับแฟนก็ระวังแฟนบ่นนิดนึงนะครับ <laughs> อันนี้ก็ แล้วก็มีปุ่มอะไรบ้าง อันนี้ R L Z R Z L นะครับ อันนี้เป็น แบบจอยโปรเลยครับ กดไม่มี trigger นะครับ กดลงไปเลยนะครับ X Y นะครับ อันนี้ X Y ปุ่ม X Y A B เป็นสีนะครับ อันนี้ปุ่มบวกลบนะครับ ปกติ อนาล็อกกดได้นะครับ อนาล็อกขวา อนาล็อกซ้ายนี่ไม่เท่ากันนะครับ เห็นไหม ซ้ายจะใหญ่กว่าขวา อันนี้มีตัว C ด้วยนะครับ สัมผัสไม่เหมือนกันด้วยนะ เนี่ย ผิวสัมผัสไม่เหมือนกัน ดีนะผมว่าก็เท่ดีสวยดีนะครับ อันนี้ D-pad นี่ครับ กดเหมือนกันเลย สวิตช์เหมือนกัน กดมัน กดมัน แล้วก็อันนี้ปุ่มเป็นปุ่ม Home นะครับ เป็นปุ่ม Home นะ แต่ว่าเป็นทำเป็นสัญลักษณ์ รูปธงนะครับ เป็น RetroFlag ครับ สัญลักษณ์ของ RetroFlag ตัวนี้ปุ่ม Capture นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปุ่ม Turbo นะครับ เป็นรูปดาวกระจาย ปุ่ม Turbo ฟังก์ชัน Turbo นะครับ ตัวนี้ก็เป็นวัสดุ น่าจะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ เป็นผ้ากำมะหยี่ มีสลัก เป็นสัญลักษณ์ RetroFlag ไว้นะครับ โลโก้ RetroFlag สัมผัสเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ ก็ดูข้างหลัง นี่ครับ RetroFlag Handheld Controller นะครับ อันนี้เป็น Controller เป็นสินค้าของแท้เลยนะครับ ของ RetroFlag มีรูเสียบ อันนี้เสียบชาร์จได้นะครับ ชาร์จไปเล่นไปได้ ตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวลองเสียบเครื่องดูนะครับ ว่าอันนี้มันมีขาล็อกให้นะ เห็นไหม เวลาเสียบเครื่อง ลอง test ดูว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเสียบเครื่องนะครับ เห็นไหมขาล็อกตรงนี้ ปุ๊บ ดันเข้าไปเลยนะครับ มันล็อกอยู่เลยนะ ขามันอะเห็นไหม ดู อันนี้คือเราเขย่ายังไงก็ไม่หลุดนะครับ เขย่ายังไงก็ไม่หลุด แน่นหนามาก อยู่เลยนะครับ ชาร์จไปเล่นไปสบายเลยนะ อันนี้ไอ้ตัวนี้ตัว controller นี่คือดูดแบตจากตัว Nintendo Switch โดยตรงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองมา test เล่นเกมด้วยเนาะผมว่าทดสอบว่าแบตเวลาเราเสียบไอตัวเนี้ยเสียบ controller handheld ไปนะครับ ของ RETROFLAG ไปว่าเวลาเล่นไปเล่นไปเล่นไปเสียบไปมันจะ กินแบตมากแค่ไหนนะครับ เล่นได้นานแค่ไหนเดี๋ยวไปเจาะลึกกันนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ อันนี้ในส่วนการใช้งานนะครับคือเดี๋ยวเราเสียบไปนะครับเสียบแล้วก็ เปิดจอขึ้นมาตอนนี้คือเรายังกดอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้คือ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับก็คือเดี๋ยวมันเสียบครั้งแรกคือเราต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับ บางคนอาจจะเพิ่งซื้อเครื่องมาใหม่ครับแล้วก็ซื้อ controller ไปใช้ไม่ได้เพราะเราไม่เคยตั้งค่านะครับ ต้องเข้าไปตั้งค่าที่ตรงนี้ครับ System Setting นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ เลื่อนไปที่ Controller and Sensor นะครับเข้าไปเห็นตรง Pro Controller ตรงนี้ไหมครับ Pro Controller Wireless Communication ครับมันเป็น off อยู่นะครับ เป็น off อยู่นะครับ ตรงนี้ เห็นไหม กดเป็น on ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับนี่ยังกดอะไรไม่ได้นะ ทำไงเราก็ถอดดันเครื่องขึ้นนะครับดัน ถอดง่ายมากนะครับนี่แล้วก็เสียบใหม่แค่นี้ ปึ๊บ แค่นี้เลย นะครับ แป๊บนึงนะนี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วเห็นไหม นี่เล่นได้แล้วนะครับ เล่นได้แล้ว เดี๋ยวอันนี้คือในส่วนของการใช้งานนะครับการเชื่อมต่อ เดี๋ยวเราไปดูพวกฟังก์ชันต่างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวไป test แบตนะครับว่า เวลาเราเสียบ controller ตัวนี้แล้วเราเล่นไปด้วยนะครับมันจะดูดแบตเยอะไหมนะครับ ไป อันนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังก์ชันเทอร์โบกับฟังก์ชัน Button Swap นะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ อันนี้ปกตินะครับเดี๋ยวผมให้ดูฟังก์ชันเทอร์โบก่อนเนาะ ปกติเวลาเรากดโจมตีนะครับเรากดตีอย่างเงี้ยเรากดรัวๆใช่ไหมครับถ้าตีเบานะครับต้องกดรัวๆเพราะว่าถ้ากดค้างจะเป็นชาร์จตีนะครับ เป็นชาร์จโจมตีหนักนะครับ อันนี้เราปกติเราต้องกดอย่างนี้เนาะ แต่พอเรากดเทอร์โบนะครับอันนี้คือปุ่มรูปดาวกระจายครับเป็นปุ่มเทอร์โบนะครับเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับ นี่ครับพอเรากดปุ๊บกดพร้อมกันนะครับเราจะตั้งเทอร์โบปุ่มไหนเราตั้งได้เลยนะครับแต่ว่าต้องกดพร้อมกับปุ่มนั้นนะครับเทอร์โบแล้วก็ปุ่มนั้นๆที่เราต้องการนะครับอันนี้ผมจะตั้งเป็นปุ่ม Y นะครับ ปุ่ม Y เป็นปุ่มโจมตีนะครับอันนี้กดปุ๊บไปเลยมันจะสั่นนะครับสั่นว่าเราอันนี้เราเปิดฟังก์ชันแล้วเนาะ เมื่อกี้ปกติต้องกดรัวๆตีใช่ไหมครับอันนี้ผมกดค้างได้เลยนะ ค้างจะไม่ได้เป็นชาร์จตีแล้วนะครับเป็นตีรัวๆแล้ว นะครับ ฟังก์ชันนี้มันมีประโยชน์ตรงที่เวลาปุ่มพวกนี้ครับมันเป็นสวิตช์เนาะแล้วมันมีจำนวนการกดต่อครั้งที่จำกัดนะครับอาจจะล้านครั้งหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับมันก็มีจำนวนมันจะมีอายุการใช้งานของมันเนาะ อันนี้มันเป็นการถนอมทำให้ปุ่มนี้ใช้งานได้นานๆครับ เพราะว่าเราไม่ต้องมาคอยกดตึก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 กดรัวๆอย่างเงี้ย มีโอกาสที่ พังไวกว่าเดิมนะครับ แต่มันก็กดได้เยอะอยู่นะ แต่ว่าอันนี้คือถนอมได้นะครับ ช่วยถนอมได้ ให้ใช้ได้นานนานขึ้นกว่าเดิมครับ ประมาณนั้นครับ อันนี้เดี๋ยวอันนี้เราเปิดเทอร์โบอยู่เดี๋ยวลองปิดปิดปิดก็คือกดปุ่มเดิมนะครับ ปุ่มที่เราตั้งเทอร์โบไว้ปุ่มไหนแล้วกดปุ่มนั้นพร้อมกับฟังก์ชันนะครับ ปุ่มนี้ นี่ปุ่มดาวกระจายนะครับ กดพร้อมกัน มันจะสั่น เนี่ย อันนี้ผมยกเลิกไปแล้วนะครับ จะกลายเป็นตีปกติแล้ว อ่ะ อันนี้ต้องกดรัวๆนะ ถ้ากดค้างมันจะไม่ได้ตีปกติแบบรัวๆแล้วนะ เป็นตีชาร์จค้างตีหนักนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันเทอร์โบนะครับ จะมีฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนะครับ แยกมานะครับ เป็น auto turbo นะครับ ก็คือมันจะเป็นเหมือน เรากด เหมือนแบบว่าตั้งเวลาไม่เชิงตั้งเวลาครับ พอเรากดปุ๊บแล้ว เขาจะตีเองไปเลยครับ เราไม่ต้องกดปุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ แต่ว่าต้องกดเหมือนกัน แต่ว่ากด ปุ่มฟังก์ชันนะครับดาวกระจายค้างไว้นะครับ แล้วก็กด ปุ่มเทอร์โบค้างไว้ แล้วก็กดปุ่มนี้สองปุ่มที่เราต้องการตั้งครับ auto turbo นะครับ กด2ทีนะครับ เนี่ยครับ มันจะประมาณนี้ครับ เนี่ยแหละ มันจะตีเองอย่างเงี้ยครับ เราจะไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ น่าจะนานครับตีอย่างเงี้ยอีกนาน ประมาณนั้นครับ อันนี้เดี๋ยวอันนี้เราเปิดเทอร์โบอยู่เดี๋ยวลองปิดปิดปิดก็คือกดปุ่มเดิมนะครับ ปุ่มที่เราตั้งเทอร์โบไว้ปุ่มไหนแล้วกดปุ่มนั้นพร้อมกับฟังก์ชันนะครับ ปุ่มนี้ นี่ปุ่มดาวกระจายนะครับ กดพร้อมกัน มันจะสั่น เนี่ย อันนี้ผมยกเลิกไปแล้วนะครับ มาดูในส่วนของฟังก์ชัน Button Swap นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ปกติเวลาเรากดปุ่ม B นะครับ มันจะเป็นการวิ่งเนาะ ปุ่ม A คือปุ่มเก็บของนะครับ ปุ่ม A คือปุ่มเก็บของเนี่ย เก็บของหรือกดตกลง หรือว่าถ้าอยู่นอกหน้าจอเมนูนะครับ หน้าจอเมนู Nintendo Switch นะครับ กด B คือย้อนกลับเนาะ A คือตกลงนะครับ แต่ว่าอันนี้คือบางคนที่เขาเล่นหรือชอบ mapping แบบปุ่ม Xbox นะครับ เพราะว่า Xbox ตรงนี้จะเป็นปุ่ม A นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม B นะครับ มันสามารถสลับกันได้โดยใช้ฟังก์ชัน Button Swap นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเบื้องต้นคือเราวิ่งกด B เนาะ เดี๋ยวผมจะสลับให้ดูนะครับ สลับวิธีสลับก็คือเรากด 2 ปุ่มนี้ค้างไว้เลยครับ A กับ B แล้วเรากดที่ ปุ่มดาวกระจายนะครับ ฟังก์ชันเทอร์โบตรงนี้นะครับ กดไปเลย แล้วจอย controller จะสั่นนะครับ เนี่ยสั่นแล้วนะครับ อันนี้คือสลับแล้วนะครับ ปกติเรากด B คือวิ่งใช่ไหม อันนี้วิ่งไม่ได้แล้ว กลายเป็น A แทนนะครับ A วิ่งนะครับ สลับเลยครับ แล้วก็เนี่ย A I B ตอนแรกเป็น A เก็บของนะ มันก็ขึ้นอยู่ว่า A take นะครับ แต่กด A มันไม่ take นะ มันคือวิ่งนะครับ เพราะเราสลับไปแล้ว นี่ไง กลายเป็นกดเนี่ย กด B นะครับ กด B กด B แทนนะครับ กด B คุย quest คุยอะไรเงี้ยครับ รับ quest อะไรเงี้ย ปกติกด A หมดนะครับ จริงๆมันก็กด B ได้นะ คุย quest อะแต่นี่คือผมสลับให้ดูแล้วเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเวลาสลับคืนทำไงนะครับ สลับคืนเราก็ทำง่ายๆเลยครับ กดฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ รอให้มันนี่ก่อน คุยเสร็จแล้ว นี่ กดง่ายๆเรากดฟังก์ชันค้างไว้นะครับ แล้วกด B นะครับ ปุ่มเทอร์โบค้างไว้แล้วกด B นะครับ มันจะสั่นนะครับ สั่นปุ๊บ นี่ ปุ่ม B คือวิ่งเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือวิ่งเหมือนเดิมแล้ว A เป็นตกลงนะครับ เป็นเก็บของ take ของนะครับ หรือคุย quest คุยอะไรเนี่ย เห็นไหม นี่ครับ เก็บ Apple เนี่ย เห็นไหม อันนี้คือปุ่มปกตินะ อันนี้คือไม่ได้สลับคืนแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ ฟังก์ชัน button swap นะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนต่อไปนะครับ ผมจะ test เล่นเกมนะครับ โดยการเล่น Zelda นี่ครับ เกม Zelda นะครับ Breath of the Wild นะครับ แล้วก็เล่น test ไประหว่างอันนี้ครับ ตัวนี้มันดูดแบตจากเครื่อง Nintendo โดยตรงนะครับ ก็เดี๋ยวลองเล่นสักครึ่งชั่วโมงนะครับ จะดูว่าแบตมันจะลดไปเท่าไหร่นะครับ กินแบตเยอะไหมอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบแบตกันนะครับ ว่าตอนใส่กับเครื่องนะครับ ตัว RetroFlag Handheld Controller เนี่ยครับ ถ้าใส่กับเครื่องเราเล่นไปสักครึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้เวลา เดี๋ยวผมจะเล่น Zelda Breath of the Wild นะครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 3:35 นาทีนะครับ อีกครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอน 4:05 นาทีนะครับ ว่าแบตจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้แบต 43% นะครับ ไปสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ไปเลยครับ เล่นยาวๆนี่ก็เป็นเวลา 4:05 นาทีครับ จากที่ผม test ไปนะครับ แบตนะครับ ตั้งแต่เราเล่นไปตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะครับ บ่าย 3:35 นาทีนะครับ ก็ครึ่งชั่วโมงนะครับ รวมๆทั้งหมดครึ่งชั่วโมง อันนี้มีไปเข้าห้องน้ำบ้าง เปิดทิ้งไว้บ้างนะครับ แล้วก็เปิดทิ้งไว้ก็ไม่ได้ปิดให้มันหลับให้มัน sleep นะครับ ก็เปิดทิ้งไว้นะครับ รวมๆแล้วก็ครึ่งชั่วโมงนะครับ มาดูแบตกันนะครับ ว่าลดไปเท่าไหร่ ตอนแรก 43% นะครับ ตอนนี้ 31% ลดไปประมาณ 12 นะครับ 12% นะครับ 12% นี่ก็ถือว่าไม่ได้กินแบตมากนะครับ โดยรวมนะครับ ครึ่งชั่วโมงที่เล่นไปนะครับ พอนี้ก็ชาร์จไปเล่นไปได้ด้วยนะครับ อันนี้คือผม test แบบว่าลองทดสอบดู อันนี้ไม่ได้ชาร์จไปเล่นไปนะครับ ก็คือทดสอบ ให้มันดูดจากแบตตัวเครื่องเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ในการใช้งานในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าจะหากระเป๋าที่ใส่กับเจ้าตัวนี้ได้พอดีนะครับ ผมแนะนำอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นของแบรนด์ นี่ครับ iNe นะครับ ตัวนี้สีดำนะครับ ดีไซน์ก็มีปุ่ม มีอนาล็อก มีปุ่ม สวยนะครับ เป็นดีไซน์ สวยมากนะครับ เป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวลองดูข้างในกระเป๋ากันนะครับ นี่แบรนด์ของ iNe นะครับ อันนี้สามารถซื้อแยกได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ข้างล่าง นี่ครับ แล้วก็มี ช่องเก็บ อุปกรณ์เก็บอะไรได้เยอะอยู่นะครับ มีหลายช่อง แล้วก็มีตีนตุ๊กแกนะครับ ไว้ล็อกนี่ครับ เดี๋ยวเราลองใส่เครื่องดูนะครับ ใส่เครื่องดู ฟึบ พอดี ใส่แล้วพอดีเลยครับ นี่ครับ แทบจะขยับไม่ได้ครับ เหมือนล็อกเลย พอดีเครื่องมาก แล้วก็ติดตีนตุ๊กแกไปเลยนี่ครับ แล้วก็ปิดนะครับ ปิดปุ๊บ แล้วก็ นี่ ตัวนี้เดี๋ยวผมสำหรับเจ้าตัวกระเป๋า iNe นะครับ แล้วก็ ตัว Controller RetroFlag Handheld Controller นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปให้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว RetroFlag Handheld Controller for Switch ตัวนี้นะครับสำหรับสายที่เล่นไม่เน้นต่อ dock นะครับ ถือ Handheld อย่างเดียวนะครับ ผมว่าควรเก็บและควรมีไว้เลยนะครับ ดีไซน์สวยงามมากนะครับ แล้วก็ วัสดุทำมาผมว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ราคานะไม่แรงด้วยนะครับ ควรจะเก็บควรจะมีไว้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับลิงก์เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับครับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมท็อป Hero Game Shop นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ